ค่ะวันนี้เราอยู่ในแปลงผักชี ผักชีจีนนะคะเราจะเก็บเตรียมไปขายกัน แปลงนี้ไม่ได้งามเวอร์วังอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นผักชีหน้าแล้ง นี่ก็จะประมาณนี้แต่ก็ถือว่างาม ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ เราไม่ได้เอาไปส่งพ่อค้าคนกลางนะคะ ขายเอง งั้นเราจะเลือกเก็บตามใจ <laughs> ช่วงนี้เขาจะขึ้นลำลักษณะอย่างนี้นะคะ ขึ้นลำเราจะเลือกเอาตัวที่ขึ้นลำไปก่อน นี่ถอนอย่างนี้เลยง่ายๆ ขึ้นลำไปก่อน นี่ลำยาวอย่างนี้ ที่จริงว่าถ้าหน้าหนาวมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้หน้าร้อนเขามีแต่จะขึ้น ขึ้นลำแล้วก็ออกดอก เพราะอากาศเขาร้อนนะคะ เราไปขายเองไม่ได้ง้อพ่อค้าคนกลาง ถ้าถ้าไปส่งพ่อค้าคนกลางเขาก็จะติโน่นตินี่เนาะ อันนี้เราเราขายเองไม่ต้องซีเรียส นี่ เดี๋ยวให้ดูนะคะห้าบาท เดี๋ยวเอาไปล้าง เอาไปล้าง นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะห้าบาท หน้าแล้งก็จะได้ประมาณนี้แหละ ถือว่าเยอะอยู่ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ